น้ำกัดเท้า โรคที่มาพร้อมกับน้ำท่วม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในเรื่องของโรคน้ำกัดเท้ากันนะครับ มีลักษณะอาการอย่างไร แล้วมีวิธีในการป้องกันอย่างไร สาระความรู้ตรงนี้เผยแพร่โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ น้ำกัดเท้าเนี่ยก็หมายถึงภาวะที่ผิวหนังบริเวณเท้าเนี่ยเปื่อยลอก มักจะเกิดจากการแช่ในน้ำเป็นเวลานาน อาการของโรคน้ำกัดเท้าเนี่ยเขาแยกออกเป็น 2 ระยะก็คือ ระยะแรก อักเสบระคายเคือง ผิวหนังจะแดงลอก มีอาการเท้าเปื่อย คันและแสบ ระยะนี้อาจยังไม่มีอาการติดเชื้อ ระยะที่ 2 ก็คือระยะของการติดเชื้อแทรกซ้อน เนื่องจากผิวหนังที่ชื้นและเปื่อย เท้ามีกลิ่นเหม็น ซึ่งพบบ่อยก็คือเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา สำหรับวิธีการในการป้องกันน้ำกัดเท้า ก็คือรักษาความสะอาดและลดความชื้นของเท้าและรองเท้าเนี่ยให้มากที่สุด หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับน้ำสกปรก และรีบล้างเท้าหลังสัมผัสทันทีด้วยสบู่ที่อ่อนโยนต่อผิว หลังจากล้างและเช็ดเท้าจนแห้งแล้วเนี่ยทาครีมให้ความชุ่มชื้น หรือยาขี้ผึ้งบริเวณผิวหนังที่ลอก เพื่อลดโอกาสที่น้ำจะซึมผ่านผิวหนังจนเกิดความชื้นและผิวเปื่อย ในกรณีที่เหงื่อออกมา เช่น บริเวณฝ่าเท้าอาจใช้แป้งโรยหรือยาทาลดเหงื่อ เพื่อให้ช่วยดูดซับเหงื่อส่วนเกิน หากเกิดบาดแผลควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสของแผลกับน้ำที่ท่วมขังนะครับ ทั้งหมดนี้คือลักษณะของอาการโรคน้ำกัดเท้านะครับ แล้วก็วิธีการในการป้องกันรักษานะครับ